ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นายสมาน ขุนเดช เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ประวัติการทำงานและเกียรติคุณที่ได้รับ ผู้เข้ารับการประเมินได้มุ่งมั่นในการประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี มีความวิริยะอุตสาหะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ทำให้ได้รับมอบหมายและความไว้วางใจให้รับผิดชอบดูแลงาน เพื่อสังคมและชุมชนดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับความไว้วางใจ ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานผสสอสม ประจำตำบลดงลาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านอ่างทองหมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงลาน จนเกษียณอายุราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้เข้ารับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสีชมพู จากการมุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ และมีความเสียสละเป็นผู้มีภาวะความเป็นผู้นำ จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานองค์กรนักศึกษาของกศน.อำเภอสีชมพู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากตระหนักและต้องการให้ประชาชนในอำเภอสีชมพูได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง จึงได้สมัครเป็นอาสาสมัครกศน.เพื่อร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมการศึกษานอกโรงเรียนในพื้นที่ชุมชน จนได้รับคัดเลือกจากสถานศึกษากศน.อำเภอสีชมพู ให้เป็นอาสาสมัครกศน.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ขอรับการประเมินได้เริ่มนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม.จนถึงปัจจุบัน จากการมุ่งมั่นใฝ่ศึกษาหาความรู้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตลอดทั้งต้องการสืบสานและถ่ายทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการพัฒนาประยุกต์ออกแบบการทอเสื่อกกลายขิด ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมเก่าแก่ดั้งเดิมของชุมชนที่กำลังจะเลือนหาย พร้อมทั้งออกแบบคิดค้นการทำฟืมประยุกต์ขึ้นใหม่ เพื่อถ่ายทอดให้กับผู้ที่มีความสนใจในชุมชน ได้สืบทอดจนได้รับรางวัลภูมิปัญญาดีเด่น ชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด โดยสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับกลุ่มโซนร้อยแก่นสารสิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกลุ่มทอเสื่อกกลายขิด และดูแลศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลดงลาน การดำเนินชีวิตตามค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ ของนายสมาน ขุนเดช ด้านความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นายสมาน ขุนเดช เป็นผู้ที่ให้ความเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอย่างสูงสุด เคยปฏิบัติหน้าที่ไทยอาสาป้องกันชาติ เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะ ด้านความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน นายสมาน ขุนเดช ได้ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในชุมชน หลายตำแหน่ง ด้านการเสียสละเพื่อส่วนรวม นายสมาน ขุนเดช เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกาย เพื่อส่วนรวมอยู่เสมอ สนับสนุนการจัดการศึกษาในชุมชนทุกรูปแบบ เสียสละพื้นที่ส่วนตน เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ด้านความกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ นายสมาน ขุนเดช เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที เป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุตรหลาน ซึ่งเห็นผลในรูปแบบที่โดดเด่นจากการเสียสละตนเอง เพื่อตอบแทนสถานศึกษาโดยอาสาสมัครเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อน งานการศึกษานอกโรงเรียนในชุมชน จนได้รับรางวัลอาสาสมัครกศน.ดีเด่นถึง สอง ปี ด้านการใฝ่หาความรู้ นายสมาน ขุนเดช เป็นผู้ที่มีความรักในการอ่าน ชอบศึกษาเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านการรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ผู้รับการประเมินได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ พร้อมทั้งได้พยายามถ่ายทอดให้ญาติมิตรบุตรหลาน และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสืบสาน ด้านการรักษาศีลธรรมและความสัตย์ซื่อ ผู้รับการประเมินได้ยึดหลักศีลห้าในการประพฤติปฏิบัติตนเสมอมา จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นไวยาวัจกรของวัดป่าเทพนิมิตรเขาน้อย ในการนำพาพุทธศาสนิกชนเข้าสู่การรักษาศีลและปฏิบัติธรรมประจำวัด ด้านการเรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตย ผู้รับการประเมินเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความเคารพในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ด้านการเคารพกฎหมาย รักษาระเบียบวินัย และการมีสัมมาคารวะ ผู้รับการประเมินใช้เป็นหลักยึดมั่นในการดำรงตนอยู่ในสังคมและชุมชนเสมอมา ด้านการมีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม ได้นำหลักของการครองตน ครองคน ครองงาน มาใช้ในการดำเนินชีวิต และได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข มาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน ด้านการดำเนินตนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินได้นำแนวทางต่างๆไปประยุกต์ใช้ในครอบครัว โดยศึกษาแนวทางการพัฒนาจากการเริ่มทำบัญชีครัวเรือน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น มัธยัสถ์อดออม ไม่ฟุ้งเฟ้อ ยึดหลักความคุ้มค่า ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย และหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ด้านความเข้มแข็งทั้งร่างกายจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ นายสมาน ขุนเดช เป็นผู้ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกชนิด ทั้งสุรา ยาเสพติด อีกทั้งไม่มีความฝักใฝ่ทางการเมือง จึงไม่มีความหวั่นไหวต่ออำนาจฝ่ายต่ำทุกประเภท การคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เนื่องจากผู้รับการประเมินได้ดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลาง และยึดแนวทางความพอเพียงเป็นหลัก ตลอดทั้งมีความต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติในทุกๆด้าน เพื่อส่วนรวมและมุ่งหวังให้ประเทศชาติพัฒนาเกิดความปรองดอง สมานฉันท์ของคนในชาติสืบไป
ก็สำหรับคุณพ่อสมาน ขุนเดชเนี่ยเอ่อท่านที่เป็นคนลักษณะอย่างหนึ่งคือท่านเป็นคนที่ อ่าทุกอย่างเนี่ยเราการทำงานของเราเนี่ยเราเอาใจใส่งานทุกชนิดเพราะว่าตั้งแต่ประวัติของเรามาเนี่ยเราเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำพสปช เอ่อเป็นผู้นำอสม แล้วก็ เป็น คณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ในส่วน อ่าอีกหลายๆอย่างเพราะว่า อ่าพ่อสมาน ขุนเดชนี่เป็นแบบอย่างของ อ่าคนในตำบลดงลานอีกหลายๆอย่างที่เรารับมาที่ยกตัวอย่างทั้งสองสามอย่างเนี่ยจังบ่ว่าจะเป็นอ่าในด้าน อ่าศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าอีกอย่างนึงเราก็เป็นเจ้าเจ้าบทเจ้ากรเป็นบุคคลที่อ่าเขียนกรได้ดีอ่านกรได้ดีอีกหลายๆอย่างแล้วก็แล้วเราเป็น อ่าแบบตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นในบ้านเราในส่วนของเราชุมชนของเราเองเนี่ยที่เราอยู่น่ะคือนั่นคือเราตั้งศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นการอ่าเฮ็ดพรมเช็ดเท้าการทอเสื่อหรือก็มีอีกหลายๆอย่างที่ที่ที่อ่านไปบ่หมดที่เว้าให้ฟังบ่หมด ในส่วนศาสนาศึกษาวัฒนธรรมเนี่ยหนึ่งเราก็เป็นทายกเราเป็นผู้นำในการทางศาสนาหลายๆอย่างในการให้พาพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของพวกเขาเนี่ยได้ นำได้เฮ็ดเอ่อได้นำพาทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการบูรณะในส่วนบ่ว่าจะเป็นวัดว่าอารามหรือว่าภายในหมู่บ้านภายในตำบล พ่อสมาน ขุนเดชเนี่ยเป็นบุคคลเป็นตัวอย่างชั้นเลิศของบุคลากรอีกคนคนหนึ่งในตำบลดงลานเออเป็นคนคนหนึ่งเลยล่ะเพราะว่าเราเคยเป็นผู้นำ หลายๆด้านหลายๆอย่างมา